Eine haben wir noch, die T N T.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะป้าป้า
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อบ้านทำงานอยู่ที่บ้านนะคะมื้อนี้เป็นมื้อทิ้งขยะเนาะเขาก็เลยเอาขยะนะคะ ออกมาทิ้งที่โรงทิ้งขยะในหมู่บ้านเนาะซึ่งมื้อนี้ก็จะเป็นการทิ้งขยะที่ฟรีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขามีเวลานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปรอรับน้องอเล็กที่โรงเรียนนะคะมื้อนี้น้องอเล็กเพิ่นจะเลิกเรียนประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้าเนาะป้า eleven twenty-five เขาเลิกเรียน สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านะคะมื้อนี้แดดดีค่ะค่ะ <laughs> วันนี้ไม่มีใครเลย เพราะว่าเรามากันไว ลงทิ้งขยะที่หมู่บ้านของเรานะคะ บรรยากาศหิมะละลายหมดแล้วนะคะ อาทิตย์นี้มีแดด อากาศร้อน อันนี้ก็จะเป็นขยะของเรา ก็จะมีกล่อง มีขวดอะไรต่างๆนะ แล้วก็คือเก่าลงทิ้งขยะเขาเจ้าก็จะแยกเป็นประเภทเป็นหยังไห้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษเป็นอะไรต่างๆนะ นี่ เป็นกระดาษเป็นอะไรต่างๆ แบบนี้เราก็จะทิ้งตรงนี้นะคะ นี่เห็นบ่เต็มเลย ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดและกระป๋อง โอเค นี่ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้ทิ้งขยะทุกอาทิตย์นะคะ อย่างวันศุกร์ที่แล้วเราก็บ่ได้เอาขยะมาทิ้งเนื่องจากว่าขยะของเราบ่หลาย แต่ว่าถ้ามีขยะก็ส่วนมากจะเป็นนิตยสารแล้วก็จะเป็นกล่อง ซึ่งกล่องเนี่ยป๊าป๊าเพิ่นชอบสั่งออนไลน์ก็เลยแบบว่ามีกล่องเยอะ กิจกรรมของครอบครัวเฮามื้อนี้ก็หลายเช่นเคยค่ะพี่น้องหลังจากที่เอาขยะออกมาทิ้งแวะรับน้องอเล็ก แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพิ่นออกไปกินอาหารนอกบ้านมื้อนี้เนาะก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิไปกิน เค เอฟ ซี หรือ McDonald's เนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็จะแวะซื้อของนะคะช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้เข้าบ้านพร้อมเลย แล้วก็ช่วงบ่ายกลับมาถึงบ้านพ่อบ้านเพิ่นก็จะมาเคลียร์งานส่วนแม่จ๋าก็จะเข้าสวนเคลียร์สวนแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นจะมีเล่นดนตรีพร้อมนะคะ แต่สำหรับภาพบรรยากาศในงานเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตก็แม่จ๋าบ่แน่ใจว่าจะตัดลงมาให้พี่น้องเบิ่งได้บ่เพราะว่าเสียงก็ผิดกฎเนาะแต่ว่าภาพบรรยากาศอาจจะมีอยู่เดี๋ยวรอเบิ่งกันนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนของน้องอเล็ก ในระหว่างรอแม่จ๋ากะ พอดีเฮ็ดซูชิห่อให้เพิ่นมื้อเช้าเหลือแม่จ๋าก็เลยคลุกๆใส่กันแล้วก็ห่อมากินพร้อมเพราะว่าคิดว่าหลังจากรับน้องอเล็กแล้วเนาะพ่อบ้านเพิ่นจะพาไปซื้อของนะคะ ซื้อของนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะคิดว่าน้องอเล็กเพิ่นหิวก็เลยจะต้องแวะ เค เอฟ ซี หรือ McDonald's หยังประมาณนี้แม่จ๋าบ่อยากกินแม่จ๋าก็เลยเอาซูชิเนี่ยที่เหลือเนี่ยเอาห่อมากินพร้อมค่ะ
An der Baustelle auf der A zehn der Tauernautobahn Richtung Salzburg bei Werfen.
ซูชิ
Hier ist die Blockabfertigung aktiv.
กินไหมปะ
Dann auf der B dreihundertelf zwischen Hofer und Sankt Martin.
ใส่วาซา บินิดหน่อย
Hier wird der Verkehr von der Baustelle immer wieder angehalten.
อืม
Hier brauchen Sie bis zu einer halben Stunde länger.
อร่อย
Steiermark B neunundsechzig zwischen Bad Radkersburg und
ปลา want some?
Have already.
Halbenrain weiterhin Sperre nach einem Unfall. Da werden Sie über Nebenstraßen umgeleitet.
อืม
In Tirol vor dem Autobahngrenzübergang Kufstein-Kiefersfelden Stau und zehn Minuten mehr Fahrzeit Richtung Rosenheim.
แซ่บ อืมขึ้นจมูก
Stau gibt's auch am großen Deutschen Eck auf der Autobahn A acht Richtung München zwischen Neukirchen und Perg.
มี สามไส้นะคะ ที่แม่จ๋าเฮ็ดแล้วก็ห่อให้น้องอเล็กมื้อเช้า
Dauert's zwanzig Minuten länger von der Baustelle.
นะคะ
Und in Graz, da sind die Straßenbahnlinien drei und fünf wieder normal unterwegs.
อืม
Die Unfallstelle beim Hasenplatz ist geräumt.
อืม อ่าขึ้นจมูก ผู้ปกครองเพิ่นก็เริ่มทยอยมารอรับเด็กน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วเบิ่งเพิ่นเล่นเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดเปียกหมดค่ะพี่น้องมื้อเช้าก็จะใส่เสื้อแขนยาวให้เพิ่นก็เพราะว่าออกจากบ้านมื้อเช้าอากาศหนาวแล้วก็ฝนตกค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอสายมาแดดร้อน
Go in or not?
อือฮึ
ครับ
และเพิ่นก็เลือกมาร้าน เค เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มักทุกเมนูแหละบ่ว่าสิไปร้านไหน เค เอฟ ซี McDonald's หรืออิหยังต่างๆ เพิ่นก็มักทุกเมนูเนาะ เค เอฟ ซี ที่นี่คืออร่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะรสจัดอยู่สำหรับคนที่นี่นะคะ แต่ว่าถึงขนาดเผ็ดกับไก่ spicy เหมือนเมืองไทยไหมอ่าบางรสชาติค่อนข้างที่จะเผ็ดมากๆเหมือนกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราสั่งอ่าที่ว่าเผ็ดก็คือค่อนข้างจะเผ็ดอีหลีนะคะ แล้วก็แซ่บรสชาติเข้มข้น ถึงเราบ่มีน้ำจิ้มบ่มีซอสแต่ว่าก็แซ่บนะคะสำหรับไก่ เค เอฟ ซี ที่นี่เนาะและที่แม่จ๋าเคยกินไก่ เค เอฟ ซี อยู่อีกที่หนึ่งก็คือเป็นประเทศฮังการีนะคะ ทางนั้นไก่ เค เอฟ ซี เขาเจ้าก็แซ่บเช่นกัน แล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านเช่นกันไม่แพ้ที่เมืองไทย ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องตอนที่แม่จ๋าอัดคลิปแม่จ๋าก็บ่ได้สังเกตว่าเขาเจ้าเปิดเพลงนะคะ แต่พอมาตัดคลิปแล้วถึงรู้ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงในร้านเนาะเออดังนั้นแม่จ๋าก็เลยจำเป็นต้องมาอัดเสียงพากย์เสียงใส่ย้ำในการเว้าในคลิปวิดีโอนะคะแม่จ๋าต้องขออภัยอีหลีค่ะพี่น้อง จริงๆก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายดอก คือบ่รู้จักสิเว้าอิหยังน่ะ แต่ว่าพอดีเขามีเสียงเพลงแม่จ๋าก็เลยจำเป็นต้องเว้าเพื่อปิดเสียงเพลงค่ะ เดี๋ยวออกจากร้าน เค เอฟ ซี แล้วเราจะแวะไปซื้อของกินของใช้ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะแวะไปเบิ่งกระเทียมไปปลูกพร้อมมื้อนี้
Na, sollte nicht. Ja,
ฮัลโหล
Can I have Mama?
One euro.
Can I have or not, Mama? If not, I don't care.
เอาไปใส่รถให้มามะ
Can I have Mama? Can I have?
What about ramen?
Can I have Mama? Please there.
Huh?
Yeah.
ราเมง เนี่ยสามสี่ถุงที่แม่จ๋าหยิบให้พ่อบ้านเพิ่นเอาไปวางใส่รถเข็น อันนี้จะเป็นเหมือนอ่าเส้นขนมจีนแต่ว่ารูปข้างซองเขาอะค่อนข้างที่จะออกแนวไป เหมือนเส้นวุ้นเส้นมากกว่า และที่นี่คือซองทึบเฮาบ่สามารถแนมเห็นเส้นข้างในได้ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยหยิบมา สามสี่ห่อเดี๋ยวเอามาลองเบิ่งว่าสิแม่นเส้นขนมจีนบ่เนาะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ห่อข้าวน้องอเล็ก เหลือแอปเปิลมาเท่ากับว่าเพิ่นบ่ได้กินแอปเปิลเลยนี่ เหลือเท่าเดิม แต่ว่าซูชิที่แม่จ๋าเฮ็ดให้ก็คือ มีอยู่สามไส้นะคะสำหรับซูชิหมดเลยค่ะพี่น้อง เออ เพิ่นบ่ได้กินโดนเด้แม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินโดนแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเคยบอกว่าอยากจะชวนไปกินร้านอาหารเอเชียแม่จ๋าก็บ่ได้พาไปจักเทื่อนะคะ นั่นล่ะมื้อนี้เฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินสมเพิ่นอยากอยู่ ไปช้อปปิ้งก็เลยได้ แผ่นซูชิมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้มาหกห่อเลยค่ะพี่น้องนี่ ข้างในก็มีห้าแผ่นเมื่อวานป๊าป๊าซื้อมาให้ห้าห่อ หมดแล้วค่ะมื้อนี้ก็เลยไปซื้อมาให้เพิ่นอีกเนาะแล้วก็วุ้นเส้น เก้าสิบเก้าเซนต์เพิ่นลดราคาค่ะ สำหรับอันนี้เป็นเส้นเส้นเขาเจ้าบอกว่าเป็นอ่า เส้นขนมจีน นี่ซึ่งเห็นพี่น้องชาวไทยเนาะที่อยู่ฝั่งประเทศเยอรมนีเนาะเขาเจ้าโพสต์ว่ามีขายแล้วก็ราคาถูกมากๆอ่ามื้อนี้นะคะอยู่ที่ Lidl เนาะเออน่าจะเป็นช็อป Lidl นั่นแหละเขาเจ้ามีขายแล้วนะคะแม่จ๋าจะลองต้มเบิ่งก่อนว่าเขาเหมือนแบบแซ่บบ่เป็นเส้นอ่าอ่าขนมจีนแบบไหนเออถ้าเขาโอเคเดี๋ยวแม่จ๋าจะกลับไปซื้อใหม่เพราะว่าเห็นเขามีหลายเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่จ๋าซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ซื้อมาสี่ห่อลองเบิ่งก่อน เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะเออถ้าว่าเขาโอเคเดี๋ยวแม่จ๋าจะกลับไปซื้อใหม่ นะแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดเนื้อตุ๋น เฮ็ดซุปนั่นแหละซุปเนื้อเดี๋ยวจะเอาไปสู่ย่ากินนะคะ ช่วงนี้เขาก็ไปหาย่าซุมื้อนะคะแต่ว่าแม่จ๋าก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เห็นเนาะเพราะว่าเกรงใจย่าเพราะว่าสภาพเพิ่น บ่ค่อยโอเคบ่สดใสอ่ะแม่จ๋าเลยบ่อยากให้เพิ่นออกสื่อออกหยังน้อยในมื้อที่แบบโทรมๆป่วยๆนะเออต้องขออภัย เอฟ ซี แต่ว่าก็ฝากบอกอ่าย่าอยู่ว่า เอฟ ซี ถามหาโน่นนี่นั่นอวยพรให้ย่าหายเร็วๆแข็งแรงย่าก็ดีใจหลายค่ะย่าก็ฝากขอบคุณมาเช่นกันนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณมากๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น มายองเนสน้ำอ่ามะนาว กาแฟของแม่จ๋าแล้วก็ ทูน่าในน้ำมันมะกอกแม่จ๋าจะชอบเอามาเฮ็ดใส่ ผัดใส่ไข่ให้น้องอเล็กหรือบ่ซั้นก็มาเฮ็ดซูชิอีหยังประมาณนี้นะเฮ็ดใส่ไข่เจียวแซ่บค่ะ นมกล้วย คนอร์ก้อนเนื้อ สำหรับเฮ็ดซุปเนื้อให้ย่าเนาะอันนี้ก็เป็นสำหรับกินกับไวน์แดงของพ่อบ้านนะคะกินกับชีสกับหยังมะกอกค่ะพี่น้อง เป็นมะกอกนะคะมีสองสีอันนี้จะเป็นขิงดอง กีวี อันนี้จะเป็นปลาทูน่าอ่าไม่ใช่อันนี้จะเป็นคล้ายๆปลาทูเค็มในน้ำมันบ้านเฮานั่นแหละ บ่มีก้างแซ่บดีค่ะ ปลาทูเค็มบ้านเฮาชัดๆนี่แหละเออแม่จ๋ามัก อันนี้พ่อบ้านหยิบมาเส้นอุด้งแม่จ๋าบ่ค่อยมักหรอก อันนี้ของน้องอเล็กนะคะ แล้วก็มี อ่าผลไม้เนี่ยเอาไว้ให้ห่อไปโรงเรียนนะคะห่อให้น้องอเล็กไปโรงเรียน อ่า ร้านของกินจบไปแล้วบัดนี้เฮาไปร้านขายต้นไม้ได้หยังมาแหน่แม่จ๋าได้กระเทียมมานะคะ เอามาปลูก ปีนี้จะปลูกกระเทียมห่อเดียวค่ะ นี่แม่จ๋าจะบ่ปลูกหลาย แล้วก็หอมใหญ่นะคะ นี่ ที่แม่จ๋าจะปลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากปลูกก็คือ จะเป็นหอมแขกที่หัวใหญ่ๆแม่จ๋าอยากได้คือกันนะคะ แล้วก็จะมีผ้าปูชุดที่นอนสองสามผืนนะคะ แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดพื้น อันนี้จะเป็นน้ำยาล้างเครื่อง เฮ็ดกาแฟเดี๋ยวไปล้างเครื่องเฮ็ดกาแฟให้ยาแล้วก็น้ำยาซักผ้า มีร่มเอาไว้ถ้าใส่กระเป๋าให้น้องอเล็กไปโรงเรียน เวลาเพิ่นไปโรงเรียนเทื่อฝนตก อันนี้เป็นชา และอันนี้จะเป็น ผ้าห่มสำหรับต้นไม้เนาะแม่จ๋าว่าจะเอามาห่มผักผักแพรวที่อยู่ในกระถางเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไหนนะคะ นี่แล้วก็จะมีจิ๊กซอว์ของน้องอเล็กกับประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองต้มพี่น้อง เขาจะเส้นหน่อยแห้งแห้ง คล้ายๆเอ่อเส้นวุ้นเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าเป็นเส้นขนมจีนเส้นเล็กเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองต้มต้มมดห่อนี่แหละ เขาเจ้าบอกว่าสองร้อยกรัมนะคะห่อนี่เก้าสิบเก้าเซนเดี๋ยวลองต้มมันก่อนค่ะเดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บจังไหนสิมาบอกต่อต้มแล้วนะคะ สองร้อยกรัมต้มได้เยอะมาก เขาเจ้าบอกว่าต้มแค่สี่นาทีห้านาทีก็ได้นะคะ นี่ แต่ว่าก็แล้วแต่ความมักผู้ใดมักเส้นนิ่มเส้นแข็งประมาณไหนก็ เบิ่งเอาค่ะ ตามความชอบเนาะ ต้มเสร็จแล้ว เลิศมากค่ะ เส้นยาวมากๆ เบิ่งพี่น้องนี่ เส้นยาวดีคักเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ นี่ นี่ผู้ใดอยากได้นะคะ ไปซื้อเลยที่ออสเตรียของเรามีขายแล้วที่ Leader Shop นะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ ในช่วงนี้ แต่ก่อนจะมีแต่อยู่ฝั่งเยอรมันเนาะ แต่ที่ออสเตรียบ้านเรามีขายแล้ว ต้มง่ายมากค่ะ สี่ห้านาทีก็ได้แล้วนะคะ ปกติแม่จ๋าจะกินยี่ห้อนี้นะคะ หรือบ่ซั้นก็ยี่ห้อต้นไผ่เขาเจ้าก็จะมีหลายสี นะคะ แต่ว่ากะเส้นเหนียวนุ่มบ่แพ้กันค่ะ ที่สำคัญราคาถูก เก้าสิบเก้า เซนต์อันนี้ อ่า เก้าสิบเก้า เซนต์สองร้อยกรัม แต่ว่าอันนี้ สี่ร้อยกรัมนี่ก็คือ สองสาม ยูโรอยู่ มีเส้นขนมจีนแล้วแม่จ๋ากะเฮ็ดเมนูตำๆเมนูนึงแล้วก็กินกับกุ้งลวก แล้วก็จะมีผักสดนิดหน่อย ส่วนพ่อบ้านกับน้องอเล็กแม่จ๋ากะเฮ็ดในส่วนของน้ำยากะทิให้เพิ่นนะคะ เป็นน้ำยากะทิทูน่า เบิ่งสองร้อยกรัมที่แม่จ๋าลวกไปห่อนึงก็คือกินกันจนพุงกางอ่ะ กินบ่หมดเลยพี่น้อง ต่อไปก็คือจะต้องแบ่งลวกสองครั้งแล้วนะคะสำหรับห่อหนึ่งสำหรับครอบครัวเฮา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กำลังรอ เราจะไปส่งป้าป๋านะคะ ตอนนี้ มื้อนี้ป้าป๋ามีเล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูป้าป๋าเล่นคอนเสิร์ตกัน แต่ว่าเพิ่นจะไปก่อนส่งเพิ่นไปเอาอ่าดนตรีไปกับเพื่อนร่วมวงเนาะเดี๋ยวแม่จ๋ากับน้องอเล็กจะตามไปทีหลังนะคะ What time ป๊า Seven
Ja.
Sieben นะคอนเสิร์ตจะเล่นประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋ากับน้องอเล็กสิตามไปนะคะ ตอนนี้จะไปส่งป้าป๋าก่อน
ครับ
หนูจะไปไหนคะ
Um,
ไปไหน
the content.
ปะปะคอนเสิร์ต Sieben โอเคจำไว้นะ เดี๋ยวแม่จ๋าลืม เราจะไปก็นู่นแหละใกล้ๆเวลา เดี๋ยวตอนนี้จะไปส่งป้าป๋าก่อนใช่ไหม
Ja.
โอเค we go มื้อนี้แดดดีค่ะค่ะ และตอนนี้แม่จ๋ากับน้องอเล็กก็ได้เวลาที่จะออกไปดูคอนเสิร์ตของพ่อบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ให้น้องอเล็กถ่ายวิดีโอให้
มามาไปไหน
ฮะ
ไปอยู่ไส Where we go?
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
ไปดูป๊าป๊าเล่นคอนเสิร์ตครับ
อ่า
อือหือ ชอบไหมหนูชอบไหม
อย่า
ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม
อย่า
อย่า โอเคป๊าป๊าเล่นคอนเสิร์ตประมาณตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีมาม่ากับน้องอเล็กกำลังขับรถไป แล้วก็จะไปหาที่จอดรถนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปงานกัน ซึ่งคอนเสิร์ตตรงนี้ป๊าป๊ามาเล่นทุกๆปีใช่ไหมครับ
อย่า
อืมเราก็จะมาทุกปีแต่พิเศษหน่อยปีนี้แดดดีมากๆ ทุกครั้งที่เรามาก็คือหนาว
เทสลา
แล้วก็ฝนตกใช่ไหม
อย่า
อืมตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ตอนนี้หกโมงสามสิบสี่นาที สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวไปดูป๊าป๊าเล่นดนตรีกัน บ๊ายบายป๊าป๊าเป็นอะไรป๊าป๊าร้องเพลงเล่นดนตรีหรือทำอะไรครับ
อืมไม่รู้
เอาไม่รู้ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับ
บ๊ายบาย
โอเค ไปเร็วๆ เราจอดรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปหาป้าป๊ากัน ฮัลโหล ไปเลยไปเลย สุดซอยนู่นแล้วก็เลี้ยวขวา
Mama, that's cold coming in my mouth.
เราเดินมาถึงงานกันแล้วนะคะ นี่สถานที่จัดงานก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเล่นคอนเสิร์ต
ขอยอดวิดีโอว่ายอด
ชื่น ขอยอดวิดีโอได้หมดก็สดชื่น และตอนนี้เวลาแห่งการรอคอยของพวกเราก็มาถึงแล้วพ่อบ้านกำลังจะร้องเพลงค่ะพี่น้องก็คือบรรยากาศก็อ่าเป็นอย่างเช่นทุกปีเนาะคือที่แม่จ๋าเคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเมื่อปีที่แล้วก็จะประมาณนี้ที่เดิมเลย แล้วก็มีพี่ๆคนไทยแก๊งเดิมของเรานี่เองที่มาเป็นกำลังใจให้กับพ่อบ้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันเมื่อนี้คนกะค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะคะ แล้วก็ยืนอยู่ข้างๆเวทีทางที่เขาเจ้าขายอาหารขายเครื่องดื่มก็คือเยอะมาก แล้วก็คนที่อยู่ด้านหลังก็หลายอยู่นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าบ่ค่อยกล้าถ่ายเนาะเกรงใจเขาเจ้านะคะ แล้วก็ที่นี่คือแม่จ๋าก็จำเป็นจะต้องตัดเสียงออกนะคะ เพราะว่าต้องแบบว่าอ่าผิดกฎนะคะ ดังนั้นก็คือแม่จ๋าขออนุญาตพากย์เสียงใส่ไปละกันค่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวช่วงนี้แม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการที่แม่จ๋าบ่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอเนาะแล้วก็คือจริงๆแล้วแม่จ๋าก็ ค่อนข้างที่จะห่างหายจากโลกโซเชียลไปเลยนะคะ เพราะว่าอ่าจากที่แต่ก่อนน่ะคือเหมือนแบบว่า เอ๊ะตัวเองเป็นหยังคือจั่งเหนื่อยแท้เมื่อยแบบว่าพักผ่อนก็บ่หายแบบว่าอืมบางเทื่อสังเกตตัวเองนะ เวลาที่เราเข้าสวนน่ะบางทีเข้าสวนทั้งวันตลอดทั้งมื้อเฮ็ดงานบ่ได้หยุดได้หย่อนบ่ได้พัก ลืมฮอดกินกาแฟจั่งซี้นะก็คือ ร่างกายก็คือจั่งบ่เมื่อยปานใดถึงเมื่อยก็พักแป๊บเดียวก็หายก็สามารถลุยสวนต่อได้อิหยังประมาณเนี้ยเนาะแต่บางเทื่อบางมื้อคือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆก็ยังเหนื่อยอิหยังประมาณเนี้ยเนาะแม่จ๋าก็เลยเริ่มมาสังเกตตัวเองค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็เริ่มอ่าคิดว่าเอ๊ะ มันอาจจะมีความเหนื่อยอิหยังบางอย่างที่เฮ็ดให้เราเหนื่อยพักยังไงมันก็ไม่หายเหนื่อย ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยเริ่มที่อ่าโซเชียลเป็นอันดับแรกนะคะ ก็คืออ่าพยายามจริงๆแล้วแม่จ๋าก็บ่ค่อยได้อิหยังกับโลกโซเชียลดอกแม่จ๋าบ่ได้ลง story บ่ได้โพสต์อิหยังนู่นนี่นั่นกับโลกโซเชียลปานใดนะคะอ่ามีมีไว้ถ้าส่องนู่นนี่นั่นไถไปไถมาอิหยังประมาณนี้แหละเออแล้วก็รับรู้ข้อมูลอันนั้นอันนี้มาหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ บางเทื่อมันเฮ็ดให้เราเครียดหรือว่าวิตกกังวลหรืออิหยังหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะอ่าทีนี้จุดเริ่มต้นของแม่จ๋าก็เลยเริ่มที่การลบแอปออกนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของเพจนะคะเพจแม่จ๋าก็ลบออกหมดละแล้วก็อ่าในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวนะคะแม่จ๋าก็ลบออกมาแล้ว แต่ก่อนที่จะลบก็คือมีอยู่แล้วก็แต่ว่าแม่จ๋าก็คือบ่ค่อยเข้าเออบังคับตัวเองไม่ให้เข้าอ่าจะมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์สองเครื่องสามเครื่องก็คือจะมี Facebook ทุกเครื่องนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมาแม่จ๋าก็เลยเริ่มลบออกหมดเลย แล้วก็เหลือไว้อยู่ที่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะสำหรับให้มี Facebook เพื่อไถเพื่อส่องนู่นนี่นั่น แต่พอหลังจากนั้นมารู้สึกว่าเออ มันดีขึ้นนะคะ เริ่มโอเคขึ้นมากๆ ในการที่เราบ่ได้ไปไถบ่ได้ไปเบิ่งอิหยังโซเชียลมากมายนะคะแม่จ๋าก็เลยแบบว่าอ่าตัดสินใจลบทุกอย่างออกหมดเลยบ่ว่าจะเป็นแอป Facebook หรือว่าเพจของแม่จ๋าก็คือลบออกหมดเลย แล้วทีนี้ก็คือมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาก รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกแบบว่า คือมันได้พักผ่อนจริงๆ มันบ่ได้เครียดบ่ได้รับข้อมูลข่าวสารอิหยังมากมาย ไม่ได้รับในสิ่งที่เราไม่ได้อยากรับไม่ได้อยากรู้อิหยังประมาณเนี้ยบางเทื่อคือเราบ่ได้อยากรับรู้อยากเห็นดอกแต่บางเทื่อเราไถไปไถมามันก็เจออะเออ วางจากมือถือเครื่องนี้เออแบตหมดวางไว้ชาร์จแล้วก็ไปหยิบมือถือเครื่องใหม่มาเบิ่งมือถืออันนี้แบตหมดก็ไปหยิบแท็บเล็ตมาจั่งซั้นจั่งซี้นะอิหยังประมาณเนี้ยมันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยลบแอปทุกอย่างออกก็ตอนนี้ก็คิดว่าตัวเองรู้สึกมีความสุขมาก มีเวลามากขึ้น มีเวลาผ่อนคลาย มีเวลาได้อยู่กับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนจริงๆนะคะ ได้รีแลกซ์สมอง ได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายได้ มันบอกบ่ถูกอะ รู้สึกโล่งนะคะ แล้วก็คือเวลาที่มีมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นในการที่เราไม่ได้ไถโซเชียลอิหยังต่างๆเนี่ยก็คือเราก็ได้หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพในการออกกำลังกาย แล้วก็มีหยังต่างๆนานาแม่จ๋าก็เริ่มหันมาจดบันทึกมาเขียนอะไรต่างๆในหนังสือในสมุดของเราอิหยังประมาณนี้เนาะทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็คือจะมีความสุขอยู่ในมุมแบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็คือมีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการที่อ่าที่น้องอเล็กเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะแล้วทีนี้แม่จ๋าก็ต้องแบบว่าพากันต้องคิดหาเมนูใหม่ๆอิหยังมาเฮ็ดให้เพิ่นในการห่ออาหารเช้าให้เพิ่นเพื่อจะไปกินที่โรงเรียนนะคะแม่จ๋าก็เป็นคนที่บ่ค่อยมักอาหารอ่าอาหารเช้าสไตล์ต่างชาติอิหยังประมาณนี้อยู่แล้วดังนั้นก็คือตอนนี้มีเวลาแม่จ๋าก็ได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็หาเมนูหาอิหยังใหม่ๆมาเฮ็ดให้เพิ่นซึ่งเพิ่นก็แฮปปีมากๆในการที่แบบว่าได้อาหารเช้าใหม่ๆไปกินที่โรงเรียนนะคะแล้วก็มีเวลาที่ได้อยู่กับลูกนะคะอยู่กับบ้านแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ได้สนใจอ่าช่วยในเรื่องของอ่าหลังจากที่เพิ่นไปโรงเรียนกลับมาเพิ่นมีบทเรียนเพิ่นมีการบ้านเราก็ได้มาอ่านมาทบทวนนู่นนี่นั่นอิหยังเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คือที่สำคัญนะคะคือได้เรื่องสุขภาพตอนนี้ก็หันมาออกกำลังกายเป็นจริงเป็นจังที่ผ่านมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองออกกำลังกายก็จริงคุมอาหารก็จริงแต่มาไม่ถูกทางนะคะจนมื้อหนึ่งเราได้มาเฮ็ดบันทึกเราได้มาเฮ็ดอิหยังต่างๆน่ะในแต่ละช่วงเวลาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเราได้รู้ว่าอะไรที่มากเกินไปอะไรที่ขาดนะคะดังนั้นคือตอนนี้แม่จ๋ากำลังตั้งเป้าที่ว่าเออจะทุ่มเทให้กับแบบว่าการดูแลร่างกายดูแลรักษาสุขภาพของเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นอย่างได้ชัดเลยก็คือว่าชีวิตประจำวันของแม่จ๋าในแต่ละมื้อเปลี่ยนไปมากๆเนาะจากที่แต่ก่อนตื่นขึ้นมาต้องไถไถไถก่อนนะคะอยู่บนเตียงนอนเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนที่ชงกาแฟมาให้ถึงเตียงนอนเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นตอนเช้าคือแกจะเป็นแบบนี้ทุกมื้อค่ะพี่น้องตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้เช้ามาคนที่ทำหน้าที่ชงกาแฟก็คือพ่อบ้านแม่จ๋าตื่นขึ้นมาก็จะหยิบโทรศัพท์ไถไถไถก่อนแล้วก็ไถไปไถมาก็จิบกาแฟกับพ่อบ้านไปพร้อมอยู่บนเตียงนั่นแหละนะคะหลังจากนั้นก็คือได้เวลาก็คือต้องบอกว่าพ่อบ้านเพิ่นจะตื่นเวลาหกโมงครึ่งทุกวันนะคะหกโมงเช้าเนาะหกโมงสามสิบทุกเช้าเลยแล้วก็ไปชงกาแฟนั่นแหละเราก็จะดื่มกาแฟแล้วก็ ไถไถไถ <laughs> อยู่กันบนเตียงนอนนั่นแหละค่ะพี่น้องพอได้เวลาก็จะพากันไปอาบน้ำแปรงฟันเตรียมตัวให้น้องอเล็กไปโรงเรียนพ่อบ้านก็เตรียมออกไปเฮ็ดงานแล้วก็เพิ่นจะเป็นคนไปส่งน้องอเล็กนะนอกจากว่าเพิ่นจะมีประชุมเดินทางไกลหรือไปค้างที่อื่นนะคะแม่จ๋าก็จะทำหน้าที่แทนแต่ว่าก็น้อยมากเนาะเมาไปเมามาคอนเสิร์ตก็จบพอดีค่ะเดี๋ยวจังไหนแม่จ๋าจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังใหม่ในคลิปหน้าต่อนะคะขึ้นจับมือ อือฮึ คอนเสิร์ตจบแล้วเรากำลังกลับบ้านกันนะครับ
อืม
ก็อยากบอกว่า ตอนนี้หนาวมากมาก ข้างกระไตสั่นมือก็สั่นขาแขนก็สั่นไปหมด หนาวหลายค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ หนาวไหมลูก เออ เออแต่มาม่าหนาวมาก
Ja.
แม่จ๋าหนาวมากมากค่ะพี่น้อง อากาศเย็นแห้งค่ะตอนนี้ เราเดินมา ถึงที่จอดรถของเราแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ
Tipi tipi chapa chapa api api
เดี๋ยวกลับบ้านกัน
mau
ตอนนี้อากาศ เย็นมา
tipi tipi chapa chapa
กๆ หนาวแห้งค่ะพี่น้องเออคอนเสิร์ตจบแล้ว
api api
เอา
Ah,
เอา เดินไม่ดูทางเลยมัวแต่มองกล้อง
You.
โอเค มาถึงรถแล้วกลับบ้านกันเร็วๆหนาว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  ตอนนี้เราก็มาถึงรถแล้วนะคะ หนาวจนปากแหลงหมดโอ้ยพี่น้อง หนาวแห้งมานี่ ตอนนี้จักองศานี่หนาวแห้งนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะป๊าป๊าก็จบคอนเสิร์ตแล้วก็คือต้องเก็บของเก็บหยัง เอ่อเก็บเครื่องดนตรีเก็บเวทีนะคะ ไปที่อ่าสตูดิโอนะคะนั่นแหละแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็ต้องกลับบ้านกันก่อนนะคะหนาวจนปากแหลกค่ะพี่น้องหนาวจนบอกว่าถูกโอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ฮัลโหลอเล็ก